สวัสดีค่ะ กลับมาทักทายเช่นเคยนะคะ เสาร์ที่ 4 มีนา 2566 ค่ะ วันนี้เราจะอัปเดตกันแบบเร็วๆรัวๆเลยนะคะ ไปที่วิสาทของเราค่ะ วิสาทวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ มีดอกกำลังจะแลกแย้มออกมา1ดอกนะคะ ดอกจิ๋วมากๆเลยค่ะ ต้องพยายามซูมใกล้ๆให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันชัดๆนะคะ จับภาพแทบไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเล็กเกินไปหรือเปล่าเนาะก็ยังไม่มีสีอะไรที่เปลี่ยนไปนะคะ สีแดงกำมะหยี่ล้วนก็ยังไม่มีมาให้เราได้ชมกันนะคะ ดอกนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นการผสมสีเหมือนเดิมอะค่ะ รอลุ้นนะคะ ขอให้มีแดงกำมะหยี่ล้วนบ้าง เหลืองล้วนเราก็เห็นมาแล้วนะคะ ค่ะแต่สีแดงกำมะหยี่นี่ยังไม่เห็นเลยค่ะ กลับมาที่ชาลัวนะคะ ชาลัวขออัปเดตดอกเมื่อวานที่เราเก็บภาพมาฝากกัน เราตั้งเป็นภาพหน้าปกเลยอะค่ะ วันนี้น้องบานเรียบร้อยแล้ว สีดอกของน้องเปลี่ยนไปมากๆเลยค่ะ จะเป็นสีออกโทนเหลืองผสมส้มค่ะ แล้วก็มีชมพูแจมมาด้วยเบาๆนะคะ สีแปลกกว่าทุกดอกเลยค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ สวยไปอีกแบบนึงค่ะ วันเดียวก็บานเต็มที่แล้วนะคะ มีอีกดอกนึงค่ะ อีกดอกนึงกำลังแรกแย้มค่ะ ดอกอื่นๆก็ตูมอยู่นะคะ ก็อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะทยอยบานไปเรื่อยๆนะคะ ดอกนี้บานกำลังสวยเลยค่ะ กำลังแรกแย้มนะคะ สวยมากสวยมากดอกนี้ อันนี้มาเป็นช่อเลยนะคะ มาเป็นช่อเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมภาพดอกนี้กันก่อนนะ แวบๆไปนั่นคือนกบินผ่านค่ะ โอ้โห บินผ่านใต้ถุนบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ดอกนี้สวยจริงๆนะคะ ชาลัว สวยมากๆเลยค่ะ กลีบดอกสวยมากๆเลย ไม่แน่ใจว่าบานแล้วจะเป็นสีจะเป็นแบบไหนโทนไหน เดี๋ยวต้องมาตามดูอีกทีนึงนะคะ อาทิตย์หน้าพยากรณ์อากาศบอกว่าอากาศจะดีก็มารอลุ้นกันนะคะ น่าจะความร้อนน่าจะคลี่คลายลงไปบ้างค่ะ ที่ผ่านมา 2-3 วันนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อนจริงๆ เดี๋ยวผ่านไปที่ต้นถัดไปนะคะ ต้นถัดไปก็จะเป็น มาโซระค่ะ ถังทองก็มานอนอยู่ใต้ต้นมาโซระเลยค่ะ มาโซระบานเรียบร้อยแล้วนะคะ กลีบดอกน้องเยอะมากๆ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆ ให้เพื่อนๆชมภาพกันนะคะ มาโซระดอกเยอะมากๆเลยค่ะ อีกต้นหนึ่งก็กำลังมีดอกตูมๆออกมาให้เราได้เห็นแล้วนะคะ ดอกดกจริงๆค่ะ น้องชอบหน้าร้อน มาโซระเนี่ยค่ะ เท่าที่ทราบข้อมูลนะคะ อีกดอกหนึ่งก็แรกแย้มค่ะ ไม่บาน พรุ่งนี้ก็น่าจะบานค่ะ ต้นนี้น่าจะบานเรียบร้อยนะคะ มาที่ต้นถัดไปนะคะ ก่อนอื่นอยากให้เพื่อนๆได้ชมภาพนิดนึงค่ะ ต้นที่เราโน้มไว้หลายๆต้นตอนนี้ทยอยแล้วนะคะ แตกกิ่งก้านสาขาออกมาค่ะ นี่ไงคะเต็มเลยค่ะ หลายต้นเลยค่ะ แตกออกมาแบบเห็นได้ชัดเลย ดีงามมากๆเลยค่ะ วิธีโน้มกุหลาบเลื้อยนะคะ โน้มให้น้อง ขนานไปกับแนวนอนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะมากๆ วิธีนี้ได้ผลนะคะ เห็นผลเร็วมากๆด้วยค่ะ มาที่โป๊บจอนนะคะ โป๊บจอนอีกดอกหนึ่งก็ยังไม่บานเลยค่ะ กำลังตุมๆแรกแย้มอยู่นะคะ ส่วนอีกดอกหนึ่งบานเรียบร้อยแล้วค่ะ พอบานแล้วดอกใหญ่มากนะคะ ดอกไม่เล็กเลยค่ะ โป๊บจอนนี่ดอกใหญ่จริงๆ แต่เสียดายนะคะ มีดอกนี้ค่ะ กิ่งของน้องหักไป กิ่งหักไปแล้วค่ะเนี่ยหักตรงด้านนี้ค่ะ หักพับไปเลย ต่อไปต้องระมัดระวังอะค่ะ เราจะมีปัญหาเรื่องการตัดแต่งทรง เรายังไม่ค่อยมีความเข้าใจตรงนี้ ยังตัดแต่งทรงกุหลาบพุ่มไม่ค่อยเป็นนะคะ ทรงของน้องก็เลยจะแปลกๆนิดนึงนะคะ เรายังคุมทรงไม่สามารถคุมทรงน้องได้อะค่ะ มาที่ต้นไหนนะ อันนี้ต้นอะไรนะ ลืมชื่อไปแล้วค่ะ ภูมิ ลืมได้ไง ภูมิสองดอกของเรา ก็ยังไม่บาน พรุ่งนี้จะบานหรือเปล่าไม่มั่นใจจริงๆค่ะ บานช้ามาก บางทีบอกว่าเดี๋ยววีคนี้เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะบาน น้องก็ยังนิ่งอยู่ไม่กล้า รับประกันอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ แมนฟิลด์พาร์คเราย้ายมาไว้ตรงด้านนี้แล้วนะคะ น้องมีหลายดอกเลยค่ะ ดอกนี้ก็ เริ่มจะผลิดอกออกมาโชว์ความสวยงามให้เราได้ชมแล้วนะคะ ถัดมาที่ Tropical Sunset นะคะ 3 ดอกสุดท้ายของเรา นี่บานเต็มที่แล้วค่ะ พอบานเต็มที่แล้วสีเขาจะหวานขึ้นนะคะ สีจะผสมกลมกลืนกันระหว่างสีส้มกับสีเหลือง กลายเป็นสีชมพูค่ะ สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้บานมานานหลายวันแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เพิ่งบานได้ประมาณ 3 วัน 4 วันได้ นี่ปาไปเกือบอาทิตย์ได้แล้วนะคะ ดอกนี้ยังตูมค่ะ ดอกนี้จะเป็นดอกสุดท้ายของเราที่จะได้ชมดอกของน้องนะคะ ถัดมาก็จะเป็น อันนี้เราเพิ่งย้ายมานะคะ คีโอพัตตาค่ะ มีดอกตูมใหญ่ๆมา หลายดอกเลยค่ะ คีโอพัตตา ก็เลยมูฟมาไว้ด้านหน้านะคะ เพื่อความสะดวกในการเก็บภาพนะคะ บีช็อปก็ยังมีหลายดอกค่ะ มีหลายดอกนะคะ ต้นนี้บีช็อปเหมือนกัน ต้นนี้ก็มี1ดอกนะคะ แล้วก็สังเกตเห็นได้ว่า กิ่งที่เราโน้มก็ทยอยแตกกิ่งออกมาเหมือนกันค่ะ หลายต้นเห็นความชัดเจนมากๆเลยค่ะ มาที่ไซคีนะคะ ไซคีสามดอกที่บานก่อนหน้านี้ยังอยู่กับเราค่ะ อีก2ดอกก็ทยอยนะคะ เริ่มปริ แย้มออกมา เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมภาพนะคะ ไม่แน่ใจจะเก็บภาพได้ชัดไหม เพราะน้องอยู่สูงมากเลยค่ะ อันนี้ยื่นแขนยื่นมือไปสุดแขนเลยนะคะ ไม่แน่ใจจริงๆว่าภาพจะเป็นยังไงนะคะ มันแสงมันสะท้อนด้วยค่ะ มองไม่เห็นจริงๆ สูงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไม่รู้จะจัดการยังไงกับน้อง ต่อไปจะถ่ายภาพเก็บภาพเป็นยังไง ท่าทางจะสูงไปเรื่อยๆค่ะ โตเร็วมากๆเลยไซเคียค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชัวเอมดอกแรกของเรานะคะ ดอกตูมใหญ่ค่อนข้างใหญ่อยู่ค่ะ ชัวเอมนะคะ ถัดไปก็จะเป็นต้นอะไรนะ แอบลืมต้นค่ะ ขอดูนิดนึงต้นอะไรนะ อันนี้จำไม่ได้จริงๆ จะเป็นมูแรงค่ะ มูแรงหนึ่งดอกของเรา เริ่มเห็นกลีบสีเบาๆแล้วนะคะ มูแรง ภายในอาทิตย์นี้ก็น่าจะได้ชมกันนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่เราเพิ่งมูฟมาเมื่อเช้านี้เองค่ะ นี่จะเป็นลบดีออฮันนี่นะคะ ทูโทนของเราค่ะ อันนี้ก็เป็นการโน้มกิ่งนะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ แต่กิ่งเยอะมาก นี่ไงคะ แต่กิ่งเยอะจริงๆ เป็นอะไรดีงามมากๆเลยค่ะ เห็นที่ไรเห็นน้องแตกกิ่งก้านสาขาก็อดที่จะขอบคุณเพื่อนๆท่านนี้ไม่ได้เลยนะคะ ที่ให้คำแนะนำเรามาเนาะ ดูสิคะ อันนี้จะเป็นฮันนี่ดีจอนตัดดอกทิ้งไปแล้วครั้งที่แล้วออกดอกสวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ครั้งนี้จะเป็นดอกในส่วนของโลบดีออนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมารอชมภาพกัน ดอกใหญ่มากออกดอกเป็นช่อเลยค่ะ โลบดีออนี่หายัง เหมือนจะยังไม่เคยเห็นดอกอ๋อเคยมีดอกให้แล้ว แต่ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ การออกดอกครั้งที่แล้ว นะคะ รอลุ้นรอบนี้กันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามค่ะวันนี้อัปเดตกันเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมก็จะกลับมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมภาพ เก็บภาพบรรยากาศกุหลาบ สวนบ้านเราในช่วงฤดูร้อนเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับไลค์สำหรับคอมเมนต์สำหรับการติดตามที่ อยู่เคียงข้างกันมาตลอดระยะเวลาที่เราทำคลิปมานะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ